สวัสดีค่ะ ช่องเจี๊ยบ channel นะจ๊ะ สิพามากินตำบักหุ่งนะคะ ตำมะละกอของเฮานี่เองค่ะ เริ่มจากการสับบักหุ่ง สับเลยค่ะ มักเส้นน้อยเส้นใหญ่ส่ำใดก็เลือกเอาตามใจเจ้าของเลยเด้อค่ะ ผู้ใดมักรสชาติแบบใดหรือว่าต้องการแบบใด ก็เอาตามใจปากของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็มักรสชาติบ่คือกันค่ะ ตำพริกสดกับพริกแห้งโขลกรวมกันเด้อค่ะ ให้มันมีทั้งพริกแห้งพริกสด โขลกก็บ่ต้องละเอียดหลายค่ะ ใส่น้ำตาลนำ โขลกโขลกโขลก แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลานำค่ะจักหน่อย ใส่มะเขือเทศ อันนี้มันจะเป็นมะเขือเทศ มะเขือส้มเนาะค่ะ ใส่หลายๆ ค่ะ เพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาตินำ ใส่ผงชูรสนำค่ะ ขาดบ่ได้ก็แม่นผงชูรสนี่ล่ะค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะ อย่าลืมใส่บักนาวเด้อค่ะ เอาบักนาวมาใส่นำ ใส่บักนาวเพื่อให้มันมีรสชาติเปรี้ยวนำค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบสิตำใส่บักเขือเปราะนำเด้อค่ะ ให้มันมีรสชาติหลากหลายเนาะค่ะ ในครก ใส่ผักเข้าไปนำ ผู้ใดมักรสใด ชอบรสชาติใด เปรี้ยวหวานเค็มก็เอาตามใจปากของเจ้าของเลยเด้อค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบก็บ่กินหวานคักค่ะ กินออกเปรี้ยวเนาะค่ะ อันนี้ก็คือรสชาติไผรสชาติมันเนาะค่ะ ซิมเบิ่งเด้อค่ะ ซิมเบิ่งตามรสชาติที่เจ้าของต้องการ ใส่เส้นลงไปค่ะ ตำได้เลยค่ะ ตำ ตำยั่วๆๆๆ ให้มันเข้ากันค่ะ เป็นตาแซ่บคักเนาะค่ะ เบิ่ง เป็นตาแซ่บตั้งแต่อยู่ในครกค่ะ รสชาติ เผ็ดเผ็ดค่ะ เพราะว่าเราใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ตำบักหุ่งหนึ่งครก จานใหญ่ๆ กินกับบักหอยจูบนำเด้อค่ะ มื้อนี้มีบักหอยขมนะคะ กินคู่กันแซ่บๆ ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าว